โอเค ก่อนที่จะเปิดเพลงฟังเพลงกันนะครับ ทักทายกันหน่อยละกันสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในช่วงปิดโควิดยาวๆ เชื่อว่าทุกคนตอนนี้นะครับ หลับเต็มตื่นฟื้นไม่มีนะครับ นอนกันเต็มอิ่มเลยทีเดียว เพราะนั้นเดี๋ยวมาเจอกันหน่อยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ กับครูป้อ วันนี้เป็นคลาสดนตรีกับครูป้อนะครับ ทักทายกันก่อนปิดโควิดไปไหนมาบ้างครับ ไปเที่ยวไหนมาบ้าง หรือไม่ได้ไปไหนเลย หรือว่าไปทำกิจกรรม activity อะไรมาบ้าง คุยคอมเมนต์ลงไปด้านล่างหน่อยครูป้อครับ ไปไปเซ็นทรัลมาครูป้อไปป่าตองมาว่าไปเล่นดนตรีมาไปดูดนตรีมาที่ไหน ไปเรียนพิเศษที่ไหนโอเคคอมเมนต์บอกครูป้อข้างล่างเลย ไม่ต้อง inbox มานะครับ คอมเมนต์บอกข้างล่างเลย แล้วก็ วันนี้นะครับก็มีเรื่องมาคุยมีเนื้อหามาคุยนิดหน่อยนะครับ เพื่อ ไม่ให้ อย่าให้ว่างเกินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวว่างเกินเดี๋ยวเด็กๆไทยเขาจะ ไม่มีความรู้เอาเพราะว่าเป็นห่วงนะครับ กลัวว่าเด็กวิทยาสาธิตเนี่ยพอว่างเกินไปเดี๋ยวจะไม่มีความรู้ก็เลยเอออัดคลิปให้สักหน่อย พออัดคลิปแล้วทีนี้นะครับ มีข่าว ในตามโซเชียลตามในทีวีเขาบอกว่าเฮ้ย คุณครูเนี่ยครับสอนออนไลน์ แต่เด็กนะครับ ไม่ดูเลยไม่สนใจเลยนะครับ ครูพ่อก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเริ่มก่อนที่จะเริ่มคลาสกันนะครับ ครูพ่อบอกนักเรียนทุกคนนะครับว่า คุณครูนะครับก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนนะครับ แคร์กันบ้างนะครับ อย่าให้ครูอยู่ฝ่ายเดียวนะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับ สงสัยตรงไหนนะครับ คอมเมนต์ถามครูพ่อข้างล่างเลย เดี๋ยวว่าตอบนะครับ โอเค ก่อนจะเริ่มเรียน ถ้าทุกคนฟังให้ดีเพลงที่ว่าเปิดมาตั้งแต่เริ่มนะครับ จะมีกลิ่นอายของความเป็นดนตรีไทย สักนิดนึง ตอนนี้ไม่มีแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ เห็นไหม เป็นดนตรีมีความเป็นรีมิก ทันสมัยนิดนึง แต่ก็มีกลิ่นอายความเป็นดนตรีไทยลองฟังดู โอเค แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาครูพ่อยังไม่เข้าเนื้อหาก่อน เข้าเนื้อหาง่ายๆ แสดงว่าไม่ใช่ครูพ่อแน่นอนครับ ออกนอกเรื่องก่อน อันดับแรกก่อนที่จะสอนออกนอกเรื่องไปไกลๆเลยนะครับ มีคำถามหนึ่งคำถามมาถาม เพราะว่าเตรียมไว้แล้ว นะครับ เผื่อใคร เออไม่ได้ไปไหน ไม่รู้จะคุยอะไรกับ K.poah นะครับ เดี๋ยว K.poah ถามคำถามไป แล้วก็ตอบคำถาม K.poah ลงมาที่คอมเมนต์เลยนะครับ ใครรู้ตอบคำถามลงมาเลยนะครับ อยากถามทุกคนก่อนว่าทุกคนรู้จักเกาะไหมครับ เกาะ เกาะ อิสเลนนะครับ เกาะ ใครรู้จักเกาะบ้าง ใครไม่รู้จักเกาะบ้างมีไหมครับ ไม่ น่าจะไม่มีนะครับ เกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะภูเก็ต เกาะ เกาะยาวน้อย เกาะยาวใหญ่นะครับ ใครไม่รู้จักบ้าง นะครับ คำถามมีอยู่ว่า เกาะอะไร สาวต้องมา สาวต้องมา เกาะอะไร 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 หยอกครับ เกาะอะไร มีเสาไฟฟ้าเยอะที่สุดครับ ใครรู้ตอบคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ใครรู้คำตอบตอบคอมเมนต์ด้านล่างเลย เดี๋ยว K.poah ไปตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน ฟังเพลงก่อน สังเกตเพลง สังเกตเพลง ฟังเพลง ฟังเพลง เพลงดูเหมือนว่าจะเป็นเพลง เพลงแดนซ์นะครับ แต่ว่าก็จะมีกลิ่นอายความเป็นดนตรีไทยนะครับ นิดนึง เพราะนั้นผมว่าเข้าเรื่องเลยกัน วันนี้จะมาเรียนเรื่องวิถีชีวิตไทยกับดนตรีและเพลง พื้นบ้านครับ โอเค วิถีชีวิตไทย วิถีชีวิตคืออะไร เรามาคุยกันก่อน วิถีชีวิตคืออะไรครับ วิถีชีวิต วิถีชีวิตคือ ก็สิ่งที่เราปฏิบัติกันอยู่ทุกๆวันนะครับ ปฏิบัติกันตลอดตลอด ตั้งแต่เกิดตั้งแต่เด็กจนมาที่พ่อ คุณพ่อ คนพ่อ คนพ่อเรา คุณแม่เรา คุณปู่ คุณย่า คุณตาเราปฏิบัติกันต่อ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 กันมาในการดำเนินชีวิต คุณพ่อคุณแม่ วันพระไปวัดไปตักบาตรทำบุญ เป็นต้นนะครับ อะไรอีก อะไรอีก อ่า เอาทางเกษตรบ้าง คนไทย อาชีพ อาชีพทางการเกษตรนะครับ ทำการเกษตรเกี่ยวข้าว อ่า ตั้งแต่บรรพบุรุษเลยยาวมา ถึงแม้ว่าสมัยนี้อาจจะหาดูได้ยาก ก็ยังมีอยู่นะครับ คราวนี้ เพลงอย่าหาย เพลงอย่าหายครับ โอเค ไปต่อ วิถีชีวิตของคนไทย วิถีชีวิตของคนไทยสุเราจะพูดกัน เป็นสี่ภาคนะครับ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ วิถีชีวิตของคนไทยก็จะมาถึง การประกอบอาชีพเหมือนที่กูพูดไปเมื่อกี้นะครับ เวลาเขาเกี่ยวข้าวกันนะครับเขาจะเกี่ยวกันเป็นหมู่คณะนะครับ เกี่ยวกันมาเป็นสิบคนยี่สิบคนบางครั้งมาทั้งหมู่บ้านนะครับศัพท์ที่เขาใช้เขาจะเรียกกันเขาจะเรียกว่าการลงแขกนะครับ การลงแขกก็คือการชวน เพื่อนพี่น้องญาติป้าน้าอาในหมู่บ้านในที่เรารู้จักกันมาช่วยกัน ลงแรงลงแขกก็คือช่วยลงแรงกันนะครับ แล้วก็ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตอนนี้ที่เราพูดอยู่ก็คือการเกี่ยวข้าวนะครับ อย่างเช่นในรูปภาพหน้าหกสิบนะครับ พอเสร็จจากอาชีพเสร็จจากการทำนาการลงแรงเสร็จปุ๊บ ก็จะต้องหาสิ่งที่มันจะลงใจนะครับ สมัยก่อนก็เลยทับคิดมาเป็นการละเล่นก็ตามการร้องเพลงก็ตาม เพื่อหลังจากการทำงานเสร็จแล้วครับ ได้มีการผ่อนคลายการหายเหนื่อย ยกยกยกตัวอย่างเช่นพวกเราสมมติว่าวันหนึ่งเราเรียนแปดคาบใช่ไหมเราก็เหน็ดเหนื่อยกลับไปบ้าน อยากจะเอ้ย ดูหนังพักผ่อนดูทีวีสบายๆใช่ไหมครับเหมือนกันนะสมัยสมัยก่อนก็เหมือนกัน คราวนี้อีกอย่างหนึ่งนอกจากการประกอบอาชีพแล้วก็มีคติความเชื่อนะครับ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับแต่ละท้องท้องที่ท้องถิ่นก็จะมีความแตกต่างกัน บ้าง ใช้คำว่าจะมีความแตกต่างกันบ้าง หมายความว่าบางพื้นที่ถึงแม้ว่า ประเพณีความเชื่อจะแตกต่างกัน แต่บทเพลงก็อาจจะเหมือนกันก็เป็นได้ หรือบางท้องที่ก็ไม่เหมือนกันเลยก็เป็นได้นะครับ ต่อไปก็คือพอวิถีชีวิตของคนไทยข้อสองก็คือดนตรีพื้นบ้านนะครับ ดนตรีพื้นบ้านก็คือดนตรีในแต่ละท้องถิ่นที่มีลักษณะเฉพาะ สุราษฎร์ก็เป็นอย่างหนึ่งภาคใต้ สุรินทร์อย่างหนึ่งสุพรรณอย่างหนึ่งสุโขทัยอย่างหนึ่งสุอะไรอีก สุ โอเคไปต่อ ดนตรีพื้นบ้านนะครับ ก็คือดนตรีในดนตรีพื้นบ้านในแต่ละท้องถิ่นมีลักษณะเฉพาะนะครับ ตรงนี้จำให้ดีนะ ดนตรีพื้นบ้านในแต่ละท้องถิ่นมีลักษณะเฉพาะแสดงความเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปตามวัฒนธรรมและประเพณีของท้องถิ่นนั้นๆ ซึ่งได้มีการสืบทอดกันมาตามภูมิปัญญาของคนไทยในอดีต ดนตรีพื้นบ้านบ่งบอกถึงความเป็นอยู่ของคนในอดีต และถือเป็นมรดกวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ควรอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ดนตรีพื้นบ้าน คราวนี้มาดูเพลงพื้นบ้าน เพลงพื้นบ้านเป็นเพลงบทเพลงที่เกิดจากคนในท้องถิ่นนั้นๆ คิดรูปแบบการร้องและการเล่นให้มีท่วงทำนองภาษาที่เรียบง่ายนะครับ ไม่ ไม่ซับซ้อนเหมือนดนตรีพื้นบ้านนะครับ เน้นความสนุกสนานรื่นเริงใช้บรรเลงในโอกาสงาน ประเพณีของไทย เช่น งานลอยกระทง งาน วันสงกรานต์ ปีใหม่เป็นต้นนะครับ ต่อไปจุดประสงค์ของการเล่นดนตรีและเพลงพื้นบ้าน อันนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะ จุดประสงค์ของการเล่นดนตรีและเพลงพื้นบ้านข้อหนึ่ง เพื่อความบันเทิง ความสนุกสนานความบันเทิงนะครับ แล้วก็ ข้อสองเพื่อร้องประกอบการทำงาน ร้องประกอบการทำงานนะครับ แล้วก็สามเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะเป็นเพลงที่ร้องหรือเล่นเฉพาะในชุมชน อาจเป็นการประกอบประเพณีทางศาสนาหรือพิธีกรรมต่างๆ เป็นต้นนะครับ ต่อไปคุณพ่อจะเข้าทีละภาคทีละภาคนะครับ โอเคคุณพ่อไปทีละภาคเลยนะครับ เอาเริ่มต้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับ ดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือมีทั้งการบรรเลงแบบเดี่ยวหรือแบบรวมวงรวม รวมถึงการขับร้องโดยใช้ดนตรีประกอบนะครับ ดนตรีภาคเหนือเนี่ยจะแสดงถึงความเรียบง่ายนะครับ ความนุ่มนวลนะครับสำคัญนะฟังให้ดีนะ ความเรียบง่าย ความนุ่มนวลอ่อนหวาน สะท้อนให้เห็นเห็นถึงวัฒนธรรมและชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเหนือที่เรียบง่ายอยู่กับธรรมชาตินะครับ เครื่องดนตรีที่เอามาใช้ก็ได้แก่สล้อซอซึงเป็นต้นนะครับ เพลงพื้นบ้านภาคเหนือนะครับ ให้ความรู้สึกนุ่มนวล อ่อนหวานคล้ายๆกันกับดนตรีพื้นบ้านนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเพลงจ๊อยนะครับ เป็นเพลงพื้นบ้านที่ขับร้องและฟังกันเองนิยมร้องกันในหมู่หนุ่มสาวนะครับ ภาคกลางนะครับ ดนตรีพื้นบ้านภาคกลางเป็นดนตรีที่มีการถ่ายทอดความเป็นอยู่และกิจกรรมของภาคกลางนะครับ รวมถึงกิจกรรมที่บ่งบอกอุปนิสัยและก็ความสนุกสนานของคนภาคกลางนะครับ ความสนุกสนานนะครับ เครื่องดนตรีที่คนภาคกลางนิยมก็คือกลองยาวนะครับ ระนาดกรับพวกนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนเพลงพื้นบ้านนะครับ ภาคกลางเป็นภาคที่ประกอบอาชีพเกษตร การทำไร่ทำนานะครับ วิถีความเป็นอยู่ของภาคกลางมักเกี่ยวกับเกษตรนะครับทำให้พระทำให้ เกิดเพลงพื้นบ้านขึ้นเมื่อเวลาทำงานนะครับ เพลงที่นิยมร้องเล่นกันได้แก่เพลงเกี่ยวข้าวนะครับ เพลงระเพลงเต้นกำรำเคียว เพลงเรือ เพลงอีแซว เพลงลำตัด เพลงกล่อมเด็ก พวกนี้เป็นต้นนะครับ เพลงรำเคียว เพลงเต้นกำรำเคียวนี่เพราะนะครับ ถ้าใครไม่เคยฟังก็แนะนำให้ลองไปฟังนะ ลองไปฟังดู ต่อมาเพลงภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับ ดนตรีพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเอกลักษณ์ตามภูมิประเทศและก็ภูมิอากาศนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะต่างภาคอื่นเพราะว่าครูพ่อเรียกภาคอีสานแล้วกันนะ กลุ่มภาคอีสานจะแบ่งเป็นเหนือกลางตะวันออก และก็กลุ่มอีสานใต้นะครับ จะแบ่งกัน กลุ่มเหนือกลางตะวันออกก็ได้แก่พวกอุทัยธานีนครพนมหนองคายขอนแก่นร้อยเอ็ดอุบล พวกนี้นะครับจะเน้นประเภทเพลงหมอลำ จะมีนะ กลุ่มอีสานเหนือกลางตะวันออกเน้นหมอลำ ส่วนกลุ่มอีสานใต้ได้แก่เช่นสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษประเภทนี้เน้นเพลงกันตรึมนะครับ เพลงกันตรึมนะครับ ซึ่งเพลงกันตรึมเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากประเทศเขมร อ่า เพลงตะวันเพลงพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพลงพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพลงหมอลำเพลงเซิ้งเพลงลากไม้ ต่อมาเพลงใต้นะครับเดี๋ยวเพลงใต้คุณพ่อจะเปิดเพลงให้ฟังก่อน ประกวดเป็นเพลงที่ร้องเพลงเพลงที่ใช้ร้องในการประกวด The Voice นะครับเดี๋ยวลองฟังดู
Hajat Acap berasal kayangan buri Hembu puteri imas berempat turun bermarak serata
Berbahu sembah sembah berhajat Hajat berhasane kayangan bumi Umpau puteri emas berempat Turun bermalah serata lagi. Alright.
Satu rumpun bersatu kata, duka hati berpadulah jiwa. Tiga tamu setia memangku, empat belas sudah bersatu satu. Mari adik mari abang,
Mari adik, mari abang,
kesuku satu muda,
tua muda,
mari sama kasih sayang,
sama-sama kasih sayang,
moga hidupkan bahagia.
Moga hidupkan
โอเคประมาณนี้ อ่าสังถ้าสังเกตดูนะครับภาษาที่ใช้ร้องนะครับจะเป็นภาษาที่ บางคนอาจจะเคยเคยได้ยินนะครับแต่ว่าไม่ใช่ภาษาที่พวกเราใช้สื่อสารกันทั่วๆไปนะครับภาษาที่เขาใช้เขาเรียกว่าภาษา มลายูนะครับภาษามลายูภาษามลายูนะครับขอโทษทำไมถึงได้มาเป็นเพลงพื้นบ้านของใต้ภาคใต้เพราะว่าอะไร ถ้าทุกคนดูในแมปแผนที่นะครับด้ามขวานของเรานะครับ ถัดลงไปจากด้านขวานก็จะเป็นประเทศพวกนี้ครับอยู่อยู่รอบอยู่รอบๆตรงนี้บูบูไน สิงคโปร์มาเลเซียก็อยู่ในนี้ก็เลยเป็นอิทธิพลที่ส่งขึ้นมาถึงภาคใต้ของเรานะครับเอามาทำเป็นเพลง เอาภาษาของเขานะครับแล้วเอามาทำเป็นเพลงท้องถิ่นในภาคใต้นะครับ การพูดของ ยกตัวอย่างเช่นคน ไม่เป็นไร โอเคนี่คือเพลงรูนะครับ ต่อมาก็คือดนตรีของต่อมาสรุปข้างล่างนะครับดนตรีดนตรีและเพลงพื้นบ้านในแต่ละภาคนั้นมีทั้งความเหมือนและความแตกต่างกันเหมือนที่ว่าบอกไปข้างต้นจำได้ไหมครับว่าถึงแม้ว่าอิทธิพลจะต่างกันก็จริงแต่อาจจะเหมือนอ่าดนตรีอาจจะเหมือนกันก็ได้หรืออาจจะต่างกันก็ได้นะครับที่เขาบอกว่าถ้าอาจจะมีทั้งความเหมือนและความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับภูมิประเทศถิ่นไอ้ถิ่นที่อาศัยความเป็นอยู่ความเชื่อการประกอบอาชีพการนับถือศาสนาหรือการรับเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นนั้นเข้ามา เราจึงควรร่วมมือกันร่วมใจกันอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้นะตรงนี้ฟังให้ดีนะเราจงร่วมเราจึงควรร่วมใจกันอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้นะเพื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบไป เฮ้ย หมดแรงเลย โอเค มาถึงตอนนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้าง หลับกันหรือยัง ถ้าหลับแล้วตื่น ถ้ายังไม่หลับทีก็ปรบมือให้ตัวเองหน่อยว่าเก่งมาก ครูต้องดมยาเลย โอเค แล้วก็ในช่วงท้ายนะครับ จบแล้ว จบแล้วให้ทุกคนมามาเก็บคะแนนหน่อยมาที่หน้าหกสิบแปดหน่อยครับหกสิบแปด หกสิบแปด เปิดไปในหน้าหกสิบแปดทั้งหมดมีสิบสองช่องนะครับเดี๋ยวให้กาถูกกาผิดตรงข้อความที่ถูกแล้วก็กาผิดกาถูกข้อความที่ถูกแล้วก็กาผิดข้อความที่ผิดนะครับเดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลย ทำไปพร้อมกับครูป้อเลยไปที่ข้อหนึ่งนะครับหน้านี้นะ หน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับเอาที่สีสีชมพู โอเคเดี๋ยวว่าเฉลย ข้อหนึ่งการร้องเพลงพื้นบ้านช่วยผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ใช่ไหมครับ เพลงพื้นบ้านช่วยเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานใช่ไหมข้อหนึ่งกาถูกข้อสองเพลงพื้นบ้านและดนตรีพื้นบ้านของแต่ละท้องถิ่น ขับร้องและบรรเลงเหมือนกัน ผิดนะครับแต่ละท้องถิ่นก็มีความแตกต่างกันไปถึงแม้ว่าอาจจะมีเหมือนกันบ้างแต่ว่าภาพใหญ่ส่วนใหญ่ก็คือต่างกันไปนะข้อนี้กาผิดนะครับ ข้อสามจุดประสงค์หลักของการเล่นดนตรีและเพลงพื้นบ้านเพื่อความสนุกสนานบันเทิงใจถูกต้องนะครับ จุดประสงค์หลักเพื่อความ สนุกสนานบันเทิงใจนะครับ ข้อสี่นะครับบทเพลงพื้นบ้านภาคเหนือมีจังหวะเร้าใจสนุกสนานให้ความคึกคักตื่นเต้นถูกไหมครับภาคเหนือครับให้ความคึกคักตื่นเต้นตื่นเต้นไหม ไม่ใช่นะครับข้อนี้กาผิดภาคเหนือให้ความอะไรให้ความนุ่มนวลอ่อนหวานนะครับถ้าตื่นเต้นเร้าใจเนี่ยน่าจะเป็นภาคอีสานภาคใต้พวกนี้นะครับไม่ใช่ภาคเหนืออ่าดูจากคำพูดของคนเหนือก็รู้แล้วครับสวัสดีเจ้า กินข้าวแล้วมาอืมไม่ใช่แล้วครับอันนี้ภาคใต้แล้วโอเคไปต่อ ข้อห้าข้อไหนแล้ว ข้อห้าเพลงนาเพลงบอกเป็นเพลงพื้นบ้านของภาคอะไรเพลงนาเพลงบอกเพลงนาเพลงบอกของใครของอะไร ของภาคใต้นะครับเพราะนั้นข้อนี้กาผิดนะครับต่อไปข้อหก ดนตรีพื้นบ้านเป็นภูมิปัญญาของคนไทยในแต่ละท้องถิ่นถูกต้องไหม ถูกต้องนะครับเป็นภูมิปัญญาของไทยแต่ละท้องถิ่น เพลงพื้นบ้านรูปแบบการบรรเลงมีจังหวะมี มี มีทำนองเฉพาะท้องถิ่นเรียกว่าเพลงพื้นบ้าน เพลงที่มีรูปแบบการบรรเลงและมีทำนองเฉพาะท้องถิ่นเรียกว่าเพลงพื้นบ้าน ถูกต้องนะครับเพลงพื้นบ้านเป็นเพลงที่เกิดจากคนท้องถิ่นนั้นๆคิด แบบการ และแบบการร้องการเล่นขึ้นมาเป็นบทเพลงท่วงทำนองภาษานั้นๆโอเคถูกข้อเจ็ดกาถูกนะครับข้อแปดดนตรีพื้นบ้านภาคกลางจะเน้นความสนุกสนานเช่นกลองยาวถูกต้องไหมครับถูกต้องนะครับกลองยาวก็คือเครื่องดนตรีของภาคกลางนะครับข้อเก้าภาษาที่ใช้ขับร้องในเพลงพื้นบ้านคือ ข้อเก้าภาษาที่ใช้ขับร้องในเพลงพื้นบ้านอีสานคือภาษา ภาคอีสานนะครับ ภาษามาลายูถูกต้องไหม ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าภาษามาลายูจะเป็นเพลงเพลงพื้นบ้านของภาคภาคใต้นะครับ เพราะนั้นข้อนี้ข้อที่เก้ากาผิดนะครับ ข้อที่สิบดนตรีพื้นบ้านภาคใต้มักเป็นเครื่องดนตรี และอ่าขอโทษครับ ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้มักเป็นเครื่อง เครื่องตีและให้ผู้ชายบรรเลงถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะครับ ข้อสิบเอ็ดข้อสิบเอ็ดข้อสิบเก้าถูกนะครับ ข้อสิบเอ็ด กลุ่มอีสานใต้จะขับร้องเพลงพื้นบ้านประเภทหมอลำถูกต้องไหม ไม่ถูกนะครับ กลุ่มที่ขับร้องประเภทหมอลำจะเป็นอีสานกลาง อีสานเหนือ แล้วก็อีสานตะวันออกนะครับ กลุ่มอีสานใต้จะขับร้อง เพลงกันตรึมอ่า เพราะฉะนั้นข้อสิบเอ็ดกาผิดนะครับ ข้อสิบสองเพลงนาเพลงเกี่ยวข้าวใช้ร้องเพื่อประกอบการทำงานเหมือนกันไหมครับ เหมือนกันครับ แต่ว่าต่างกันที่เพลงนาเนี่ยครับจะเป็นของภาค ใต้ เพลงเกี่ยวข้าวเป็นของภาคกลาง โอเค เสร็จเรียบร้อย นะครับ ปิดหนังสือนอนเลย นอน โอเค จัดสักหนึ่งเพลงครับ อืม โอเค วันนี้จากกันแค่นี้ วัยรุ่นป .สี่ วัยรุ่นป .สี่ ชูมือขึ้นมาหน่อยเด้อ วัยรุ่นป .สี่ ชูมือขึ้นมาหน่อยเด้อ สำหรับวันนี้ครูป้อฝากเนื้อหาไว้แค่นี้นะครับ การบ้าน การบ้าน อ๋อครูป้อลืม ลืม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  ลืมเลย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  ลืมเลยลืมเลยลืมเลยไหนแล้วไหนแล้ว ไหนแล้วไหนแล้วไหนแล้ว ไหนแล้ว คำถามท้ายบทหน้าที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่นะครับคำถามท้ายบทหน้าที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่นะ เป็นการบ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาส่งบอในคาบถัดไปโอเค อันนี้จบจริงๆแล้วจบจริงๆแล้ว ก่อนจะจากกันในคลิปนี้นะครับ ไม่อยากอะไรเลยนะครับ ไม่ได้หวังอะไรเลย หวังให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ จะไปไหนมาไหนก็สวมหน้ากากอนามัยใส่แมสให้เรียบร้อย กลับถึงบ้านล้างมือ ล้างมือให้สะอาด ล้างมือ ล้างตัวให้สะอาดก่อนจะกินข้าวก่อนจะทำอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนนะครับ นอนอยู่บ้านเลย นอนดู YouTube นอนดูหนังสือ นอนทบทวนหนังสือที่บ้านไม่ต้องไปไหนเลยนะครับ ให้โควิดหายเดี๋ยวค่อยไป เพราะนั้นวันนี้ K.poah ฝากไว้แค่นี้แล้วก็ เจอ กัน ใหม่ ตอนโรงเรียนเปิดครับ สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนทุกคน สวัสดีครับ